หนูก็บอกแม่ว่าแบบอยากแต่งตัวเป็นแม่จัง แต่ว่าแบบ หนูแบบหนูไม่สวยเท่าแม่ หนูแต่งตัวไม่ได้มันแบบแล้วหนูก็จะชอบบอกในกระจกว่าหนูไม่สวยหนูแบบ หนูมันแบบหนูน่าเกลียดจังเลยนั่นมันก็จะชอบแบบว่า ตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนเดียว ที่คิดว่าตัวเองน่าเกลียด
อืม
คนอื่นไม่ได้คิดแบบนั้น อยู่เนี่ยแหละ ตัวเองเนี่ยแหละที่คิดว่าตัวเองน่าเกลียด อะไรแบบนั้นนะสมองของอยู่เนี่ยแหละ คนอื่นไม่เหมือนกันนะ แต่คนอื่นอาจจะคิดว่าหนูน่าเกลียดก็ได้ แต่ว่าคือปัญหาของแบบเขา แบบ เหมือนแบบถ้าคนอื่นคิดว่าเราน่าเกลียด มันไม่ได้แปลว่าเราน่าเกลียด แต่ถ้าเราคิดว่าตัวเองน่าเกลียด มันไม่ได้แปลว่าเราน่าเกลียด มันคือแบบ mindset growth mindset ของเรา
โอ้แม่สอนโตจังเลยอะแม่สอนโตจัง แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะสุดท้ายแล้วว่าแล้วถ้าเราภูมิใจในตัวเองเนาะ
อือฮึ
มันก็จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม
เราต้องรักตัวเอง แล้วเราก็ต้องรัก แม่ เพราะว่าแม่เป็นคนที่ make เรา เหมือนแบบ ถ้าไม่มีแม่มันก็จะไม่มีเรา ใช่